ซันโลถูกย้ายไปอยู่ในโลกของเทพชั้นสูง ผู้คนที่อาศัยอยู่ในโลกสามารถจุดเปลวไฟของพระเจ้าได้โดยการควบแน่นศรัทธาของผู้เชื่อเพื่อขยายขอบเขตอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา ก่อตั้งศาสนาของตนเองขึ้นเพื่อเป็นพระเจ้าชั้นสูง อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์สามารถเติบโตได้ไม่มีกำหนดโดยมีผู้ตามมากขึ้นและซึมซับศรัทธาของพวกเขา ความแข็งแกร่งของผู้ติดตามก็ผูกติดอยู่กับเทพเจ้าที่พวกเขาติดตามอย่างใกล้ชิดเช่นกัน อย่างไรก็ตามไม่เหมือนเทพเจ้าอื่นๆ เซาโลมีระบบขยายเสียงพันเท่าที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งทำให้ทุกอย่างเติบโตด้วยความเร็วดั้งเดิมพันเท่า วิญญาณต้นไม้ปกติได้พัฒนาเป็นต้นไม้โลกที่จะขยายขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ของเขา งูน้ำธรรมดาได้พัฒนาเป็นอูโรโบรอสที่จะปกป้องอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของเขา สัตว์ประหลาดธรรมดาได้พัฒนาเป็นยักษ์สีทองที่จะเป็นผู้นำการโจมตีในโดเมนอื่น ทูตสวรรค์ธรรมดาได้วิวัฒนาการเป็นเทวทูตสิบสองปีกที่เต็มใจเสียสละเพื่อพระเจ้าของพวกเขา เอลฟ์ธรรมดาได้พัฒนาเป็นราชินีเอลฟ์ที่สามารถรักษาทุกสิ่งได้ หลายปีต่อมาขณะที่เทพองค์อื่นๆยังคงทำสงครามเพื่อควบคุมพวกโนมและคนแคระผู้ติดตามของซันโลก็แข็งแกร่งพอๆกับเทพเจ้าอื่นๆ